ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ญดานลินยานะคะ มาจากเรื่องขวัญฤทัยค่ะ
ผมไมกี้ไมค์นะครับผมมาจากเรื่องขวัญฤทัยเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับพี่รับบทเป็นอะไรนะฮะ
รับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะ
<laughs> ส่วนผมก็รับบทเป็นพันตรีหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงคะเรื่องขวัญฤทัยลูกเราจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวของเรา
เรื่องราวของขวัญฤทัยเนี่ยก็คือสนุกสนานมาก เพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความเป็นผู้หญิงซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความห้าวแมนๆของตัว character ขวัญฤทัยแล้วก็บังเอิญไปเจอกับคุณหมอหน้าหวาน ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ทำให้ตัวขวัญเองก็เข้าใจผิดว่า เอ๊ะ เขาจะใช่ผู้ชายหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาชุลมุนวุ่นวายค่ะ
ครับผม
Character เป็นยังไงบ้างคะเอาของคุณหมอ
character ของส่วนของแบบว่าคุณหมอก็จะเป็นแบบว่านิ่งๆแล้วก็จะแบบว่าเขาจะไม่พยายามยิ้มนะเพราะว่าเขากลัว
ไมกี้พูดดังๆหน่อยลูก
ที่ว่าจะแบบว่า
พูดเสียงดังหน่อยลูก
พูดดังๆ
ได้ครับผม
ดังๆเลยครับ
สำหรับ character ของคุณหมอที่ผมเล่นนะครับผมคุณหมอฉัตรเกล้าเขาก็จะนิ่งๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่ยิ้มเพราะว่าเขาชอบโดนล้อโดนพี่ญดาน่ะล้อโดนขวัญฤทัยล้อตลอดเลยครับผมส่วน character ขวัญฤทัยเขาก็จะเป็นคนที่แบบซุกซนนะฮะดูเด็กๆนั่นเอง
ให้เจ้าตัวเล่าเป็นยังไงขวัญฤทัย
ครับผม
คือขวัญฤทัยอะค่ะเหมือนกับว่าอยู่กับคุณแม่ที่คุณแม่เขาจะมีปมเรื่องผู้ชายแล้วเขาก็จะไม่ชอบให้เราแต่งตัวเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวเป็นแบบผู้ชายแมนๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเรามีความเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมากเลยค่ะจะมีความอ่อนแอในตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ตัวฉัตรเนี่ยได้เห็นบางมุมของตัวขวัญฤทัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูแบบแข็งกระด้างแบบภายนอก จริงๆ แล้วเขาก็เป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความอ่อนไหวอ่อนแอในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราสองคนได้เหมือนปรับความเข้าใจกันได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความรัก
ความรักเล็กๆ
<laughs> ความรัก
อย่างคุณหมอฉัตรก็คือถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณชายพุทธิพัฒน์ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นเรื่องแบบว่าเหมือนประมาณ
ค่ะ
character ของคุณพ่อมาเลย
เป็นยังไงคะได้เจอคุณพ่อตัวจริงเมื่อกี้เป็นยังไง
<laughs> ตื่นเต้นเลยนะฮะเจอคุณพ่อก็ขอฝากถึงคุณพ่อนะครับผมว่าให้กำลังใจลูกคนนี้ด้วยนะครับ
จริงๆความตื่นเต้นที่ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นี้เป็นยังไง
คือว่าต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากจริงๆครับผมแต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้มา แล้วก็ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชุดละครดวงใจเทวพรหมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
พวกเราก็เตรียมตัวกันแบบเต็มที่มากๆอะค่ะ ทั้งเรียนการแสดงเวิร์กช็อปต่างๆกับนักแสดงทุกคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราได้เข้าถึงบทบาทได้มากที่สุดสมจริงมากที่สุดแล้วก็ส่งต่อความสุขนี้ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง3ค่ะ
spoil คนดูหน่อยที่ตอนเรามันน่าดูกว่าตอนอื่นๆยังไง
ไป ไป
คงจะเป็นเคมีที่แบบว่าอาจจะดูแปลกๆแล้วก็เป็นคู่กัดแล้วกันนะครับผมคู่เรานะก็
เอ๊ะสรุปดีใช่ไหม
คงจะดีแหละมั้ง
คงจะดีเหรือมั้งไม่มั้งดิ
<laughs> ก็ต้องรอไปติดตามชมในละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนขวัญฤทัยนะครับผม
ใช่ค่ะต้องบอกว่าแคสของเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวละครในนิยายมากๆเลยทั้งตัวญดาเองที่มีความห้าวอยู่แล้วในตัวเองนะคะตัวจริงก็เป็นด้วยแล้วก็น้องไม้เองเนี่ยก็มีความแบบหน้าหวานๆเหมือนคุณหมอหน้าหวานแบบในนิยายเลยค่ะยังไงใครที่เป็นแฟนติดตามในนิยายนะคะก็ต้องห้ามพลาดในละครเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไป อินเสิร์ตสวยๆหล่อๆกันนิดนึงมองกล้องไปตรงกลาง
ตรงกลางก่อน